สบายดีพี่น้องทุกคนวันนี้เรามายามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> อากาศก็ชื้นเย็นแลยจักหน่อยตอนเช้ากับว่าบ้านหกม่งกลัวเนาะวันนี้ก็ได้หกแต่ว่าหกมุงยังเมือนอยู่ได้ยังเห็นเบ็ดอยู่เด่นหนึ่งเลยเป็นยังไงทางบ้านเรามันแจ้งคักแล้วว <c oughs> ่ามาต่อฮเบิ่งเบ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ bằng tí là thang phải chắc này một thử quá phải phải lui cái lui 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 giảm bet giảm bet มันอยู่วะเหมือนนี้วะหัวร่างนี่คือชิมันบนมนโมบอยู่วะมันโดดเลยบ่วะนี่พที่ผมเคยผ่านนะโอ้ยเฮ้ยตัมันึ้นอนี่วะ ร่างนี่ก็กระปูใช่พี่น้องกระปูตายแล้วบวะตุ้ยกระปูกระตุ้ยเลยมาเดิมาเบิ้งข้างเต้ยเต้ยยังอยู่ nhưng lo như này vẫn vâng thẳng phải vừa chỉ đấy rác này khắc xin kinh cứ โอ้มขึ้นบ้านไหนนี่ขาดตัวเองอาสายเปลี่ยนใหม่วันทีท่ถือเลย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 เอาผักเคียงมาใช้ได้เมื่อวานเลยเรียบร้อย <laughs> tui Tội nhảy lên ơi Nhảy lên u, u khỏi nhảy ơi u, uh. cứ cái tui vậy